สวัสดีครับ เพื่อนๆคงเคยมีปัญหาลืมใบขับขี่กันนะครับ วันนี้เรามาเจอวิธีง่ายๆกันนะครับ โดยการโหลด ใบขับขี่ลงในโทรศัพท์มือถือครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน DLT License นะครับ โหลดได้ที่ App Store นะครับ หรือว่า Google Play ก็ได้นะครับ ครับ เข้ามาถึงนะครับ เราก็ค้นหานะครับ DLT Smart License นะครับ หรือว่า คิว อาร์ License อันนี้นะครับ เป็นของ กรมการขนส่งทางบกนะครับ โหลดมานะครับ ก็คือตามขั้นตอนเลยนะครับ ติดตั้งแอปพลิเคชัน เข้าไปในโทรศัพท์มือถือเรานะครับ จะเป็น สีเหลืองม่วงอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีตาของกรมการขนส่งทางบกนะครับ รอสักครู่นะครับกำลังโหลดมานะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันทีละขั้นตอนเลยนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ต่อไปถ้าเกิดเราลืมใบขับขี่เราก็มีแสดงอยู่ในมือถือนะครับ แล้วตำรวจนั้น ยอมรับได้นะครับ ในเรื่องของการแสดง ใบขับขี่ทางโทรศัพท์มือถือนะครับ เข้ามาถึงก็จะให้มีการกรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับสำหรับที่จะรับ รหัส โอ ที พี นะครับ ผมก็กรอกเลขบัตรประชาชนลงไปนะครับ อันนี้ขอเบอร์ไว้นะครับ ว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่อีเมลนะครับ ที่จะให้ เลข โอ ที พี นะครับ ของระบบส่งไปให้เรานะครับ นะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอีเมลที่จะให้ระบบนั้นส่งตัวเลข โอ ที พี ไปนะครับ เพื่อเอามากรอกในระบบอันนี้นะครับ ก็จะขึ้นข้อความมานะครับ หลังจากโหลดไปก็จะมีการส่ง โอ ที พี ไปที่อีเมลนะครับ ผมก็จะกลับไปที่แอปพลิเคชันอีเมลของเราเองนะครับ เพื่อจะไปดูนะครับว่า โอ ที พี ที่ระบบส่งมาให้นะครับเนี่ยครับก็จะมานะครับ โอ ที พี DLT คิว อาร์ License นะครับ เราก็ จะได้เลขมาแล้วนะครับ ที่จะนำไปกรอกนะครับในระบบ โอ ที พี นะครับ ก็กลับเข้ามาที่แอปพลิเคชันนี้ครับ อันนี้ โอ ที พี ที่ผมได้มานะครับ ก็เป็นตัวเลขแบบใช้ครั้งเดียวครับ ก็กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะให้ตั้งรหัสผ่านนะครับ ส่วนตัวครับ เป็นหกหลักนะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่านไปนะครับ ครับ เป็นตัวเลขที่เราจะจำได้นะครับ ว่าจะ ตั้งอย่างไงนะครับนะครับ ก็อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้ไปสแกนนะครับ เราเตรียมใบขับขี่ไว้นะครับ เตรียมใบขับขี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ตามคู่มือบอกว่าให้นำ คิว อาร์ Code ด้านหลังนะครับ สแกนเข้ากับระบบอันนี้นะครับ ก็ใช้เวลาโหลดนิดนึงนะครับ บอกว่ายินดีต้อนรับนะครับ เราก็ใส่รหัส โอ ที พี ที่เราตั้งไว้นะครับ เนี่ยครับ แค่นี้ครับ สิ้นสิ้นสุดแล้วนะครับ ขั้นตอนครับ เราก็จะได้ใบขับขี่มาไว้ในมือถือแบบนี้ครับ ง่ายๆนะครับ นะครับ ก็เพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้พกใบขับขี่ไปนะครับ ในตอนขับรถนะครับ ถ้าตำรวจเรียกดูก็สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันอันนี้แล้วก็โชว์ขึ้นมานะครับ ว่าใบอนุญาตขับขี่ของเรานั้นทำไว้เมื่อไหร่หมดอายุเมื่อไหร่นะครับ ก็จะให้ใส่ข้อมูลส่วนบุคคลเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ในระบบนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราอาจจะประสบอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าไม่สามารถที่จะบอกข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ พวกนี้นะครับเอ่อ เราก็กรอกไว้นะครับ เผื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับในการรักษานะครับ สถานพยาบาลหลักโรงพยาบาลประกันสังคมของเราคืออะไรนะครับ ข้อมูลการติดต่อฉุกเฉินนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลไว้นะครับ อันนี้นะครับจะมีในเรื่องของเส้นทางการเดินทางนะครับ มีข่าวสารประชาสัมพันธ์จากกรมการขนส่งทางบกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็โหลดติดกับโทรศัพท์มือถือไว้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับ ในส่วนนี้นะครับ นะครับนี่ครับสามารถดูข่าวสารได้นะครับว่ามีข่าวสารอัปเดตอะไรนะครับ จากกรมการขนส่งทางบกนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ จะแจ้งเตือนเรานะครับ ในเรื่องของใบขับขี่ของเราที่ถึงเวลา ถึงเวลาที่จะทำใหม่นะครับ ก็คือแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อน หก เดือนนั่นเองนะครับ ที่ใบขับขี่จะหมดอายุนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆนะครับ ที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ ได้ทำขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะมีแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับ ที่ทันสมัยขึ้นนะครับ ในการที่จะใช้งานนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองโหลดมานะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ทั้งใบขับขี่ที่มี คิว อาร์ Code และไม่มี คิว อาร์ Code นะครับ สามารถที่จะทำตามขั้นตอนที่ระบบได้บอกไว้ได้นะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ สามารถมีใบขับขี่พกพาไปแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ โดยที่จะไม่ต้องพกพาใบจริงไปก็ได้นะครับ ทำให้เวลาตำรวจเรียกเรานั้นก็เราโชว์อันนี้ให้ดูเลยนะครับ ก็ไม่จะไม่โดนค่าปรับในการที่ลืมใบขับขี่นะครับ